วันนี้เราจะพาทุกคนไปเทีย่ยวเกาะสมุย่เหมือนสนามบินเท่าไหร่ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Thai Style ครั้งนี้นะคะส้มก็จะพาทุกคนไปเกาะสมุยค่ะตอนนี้นะคะสนามบินสวนณภูมิกลับมาคึกคักแล้วค่ะบริเวงของร้านค้าและร้านอาหารต่างๆจะเห็นได้เลยนะว่ามีนักท่องเที่ยวอยู่ทุกๆร้านเลยค่อนข้างคึกคักเลยค่ะไปค่ะไปกันต่อค่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เกตกันค่ะ ตอนนี้นะคะซ้มก็อยู่ที่ล็อสของแบงคอกแอร์วิวค่ะมากินขนมอะไรเล็กน้อยก่อน,นเครื่องเครื่องเนาะกำลังขึ้นเครื่องแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะก็จะเป็นพอพินพัสของสมงนะคะสมองถึงสนามบินตั้งแต่6โมงเช้าแล้วค่ะผ่านก๋วเชสอ,อะไรทุกอย่างเลยเนาะเขาก็ให้เ,เริ่มขึ้นเครื่องได้ตั้งแต่เโมงขึ่นเป็นต้นไปนะคะจากสนามบินสวุวรรณภูมินะคะไปสมุยก็จะใช้เวลา1ชั่วโมงไล้นี้น่าจะเต็มนะคะนักท่องเที่ยวลวก็คนไทยหลายคนเลยกำลังเดินทางไปเที่ยวสมุยค่ะเครื่องกำลังขึ้นแล้วค่ะอีกหนึ่งชั่วโมงเจอกันค่ะสมุย กำลังลงจากเครื่องแล้วนะคะทางสายการบินค่ะก็จะให้ของเรามาตอนเราออกจากเครื่องเนาะเพราะด้วยมารตรการโควิดก็จะไม่สามารถกินน้ำหรืออะไรบนเครื่องได้นะคะและเราค่ะก็จะขึ้นรถคันนี้ค่ะไปที่ตัวอาคารของสนามบินสมุยกันค่ะถ้าจะบินจากกรุงเทพมาสมุยนะคะก็จะมีไฟล์เดียวค่ะเป็นไฟล์ของ Bangkok Airways ค่ะ สนามบินสมุยแล้วค่ะนี่เป็นการมาสมุยครั้งแรกของส้มเลยตัวอาคารสนามบินสมุยนะคะแปลกตามากเลยค่ะจะไม่มีกำแพงเลยค่อนข้างโปร่งโล่งนะคะซึ่งจะค่อนข้างต่างจากสนามบินที่อื่นๆที่ส้มเคยเห็นมาเลยนะคะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางจากสนามบินสมุยค่ะเพื่อเดินทางไปชมหินตาหินยายค่ะและหลังจากนี้นะคะเราก็จะไปเช็คอินที่โรงแรมกันค่ะ แหล่งท่องเที่ยวเกาะสมุยซึ่งถ้านักท่องเที่ยวที่ว่ามาเกาะสมุยมาไม่ถึงมาไม่ถึงหินตาหินยายก็แสดงว่ายังมาไม่ถึงเกาะสมุยนะครับหินตาหินยายนะคะจะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเกาะสมุยเลยค่ะที่ใครมาเที่ยวนะคะต้องห้ามพลาดค่ะแต่เวลาเดินลงไปดูหินยายนะคะทุกคนจะต้องระวังกันนิดนึงเนาะเพราะว่าทางเดินซึ่งค่อนข้างชันและลื่นค่ะ สถานที่ต่อไปที่เราจะไปนะคะก็คือศาลเจ้ากวนอูเกาะสมุยค่ะศาลเจ้ากวนอูนะคะเก่าแก่กว่า150ปีเลยค่ะสร้างขึ้นจากความศรัทธาของคนในพื้นที่นะคะตั้งแต่ที่ยุคแรกที่ชาวจีนไหหลับอบพยพมาตั้งอยู่ที่เกาะสมุยค่ะ รูปปั้นเนื้อสามฤกเจ้ากนูถูกสร้างในปี2,551ค่ะมีความสูงถึง16เมตรกันเลยทีเดียวค่ะด้านหน้าของศาลเจ้านะคะก็จะมีร้านอาหารต่างๆค่ะมีทั้งอาหารไทยอาหารจีนนะคะแล้วก็มีเครื่องดื่มมากมายเลยถ้าใครมาที่เท่าเกาะสมุยนะคะศาลเจ้ากนูก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ห้ามพลาดน,นะคะนี่ก็จะเป็นจุดบริเวณให้จุดทูบได้ก็จะเดินวนไปเรื่อยๆ ก็จะมีจำนวนทูบบอกนะคะว่าต้องปักกี่ดอกและลำดับที่เท่าไหร่นะคะคมันจะค่อนข้างเยอะหน่อยนึงอาจจะมองในกล้องไม่เห็นมานนีความโกลวมากบรรยายประวัติของสาลเจ้าวันทูเกาะสมุนนะคะอื้อ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่พักกันนะคะส้มนะคะก็จะพักที่ High e n d Regency เกาะสมุยค่ะรีสอร์ทนี้นะคะเขาเพิ่งสร้างค่ะและส้มไปรีเซิร์ชมาโรงแรมนี้สวยมากค่ะและยัองอยู่หน้าหาดนะคะแถมอีกหนึ่งไฮไลท์ของรีสอร์ทนี้นะคะ mm hmm. เขามีมุมสวยๆถ่ายรูปเยอะมากนะคะใครที่เป็นสายถ่ายรูปนะคะระห้องห้ามพลาดค่ะมาเดินหามุมถ่ายรูปสวยๆกันที่รีสอร์ทได้เลยค่ะ โรงแรม h i g อ็กซ์วิชแนซเกาะสมุยนะคะจะอยู่ห่างจากน้ำบินสมุยเพียงแค่8นาทีเท่านั้นค่ะที่โรงแรมนี้คะ่ะยังมีห้องพักหลากหลายมากเลยที่สวยมากๆเลยก็จะเป็นสระว่ายน้ําของที่โรงแรมค่ะจะมีทั้งหมด5สระนะคะและทุกสระนะคะจะหันหน้าไปยังชายหาดค่ะมาพักที่โรงแรมนี้คะ่ะรับรองค่ะคุณได้เติมพลังให้ร่างกายไปกับธรรมชาติและวิวทะเลที่สวยงามค่ะทางที่พักนะคะจะค่อนข้างล่มลื่น เขามีต้นไม้อยู่ล้อมรอบเลยเขาบอกว่าต้นไม้นะคะจะเป็นต้นยางแล้วก็ต้นมะพร้าวนะคะกว่า600ต้นค่ะค่ะจุดนี้นะคะก็ะจะเป็นจุดที่รถจะมาเจาะที่โรงแรมอะคะ่ะแล้วคุณก็จะเดินเข้ามาที่รับบี้ของโรงแรมนะคะเที่รง,รงแรมเขาก็ไม่ตัดต้นไม้ทิ้งดยนะ<ร>เขาก็จะดีไซน์ตามต้นไม้อยู่ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่ส้มชอบม,มากๆเลยแล้วทุกคนห้ามพลาดนะคะถ่ายรูปสวยๆจากมุมนี้ค่ะก็จะเป็นส่วนของหลังล็อบบี้นะคะจะเป็นตึกที่ยื่นออกไปค่ะเห็นหาและเห็นต้นไม้วิวสวยมากเลยค่ะและส่วนทางนี้ค่ะก็จะเป็นทางเชื่อมระหว่างล็อบบี้กับที่พักนะคะส่วนส้มนะคะก็จะพักอยู่ตึกนี้ค่ะ และนี่ค่ะเราก็จะเห็นบรรยากาศหน้าหาดนะคะมีต้นไม้เยอะมากบรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นเลยค่ะไปค่ะเรามาเดินไปห้องพักกันดีกว่าค่ะดเดินมาเรื่อยๆเลยนะคะและส่วนข้างหน้าตรงนี้นะคะก็จะเป็นลานจอดรถเนาะที่เมื่อกี้รถจะมาจอดแล้วก็ให้คนลงจากที่โรงแรมได้และนี่ค่ะก็จะเป็นส่วนของฟิตเนสของโรงแรมนะคะและส่วนของทางนี้ค่ะเราก็จะเดินทางไปห้องพักของเรากันค่ะ สึกนี้นะคะเขาจะไม่มีลิฟต์เนาะต้องขึ้นบันไดไปอีกชั้นหนึ่งค่ะถึงจะไปห้องพักของเรากัานนี่ค่ะก็จะเป็นห้องพักนะคะที่ส้มจะพัก3ามคืนนี้ค่ะจะเป็นวิวทะเลมีอางอาบน้ำอย่างนี้เลยค่ะวิวอางอาบน้ำของเราก็จะเป็นวิวนี้โอ้โหชอบมากอาบน้ำ นอนแช่จะเห็นวิวสระว่นะายน้ำแล้วก็วิวทะเลด้วยมี้เสียงนกโอเคอยู่นะและนี่ค่ะก็จะเป็นแผนที่ของโรงแรมนะคะก็ะจะมีบอกสถานที่ต่างๆของทางโรงแรมเลยคะ่ะ เดินไปห้องอาหารค่ะรู้สึกว่าห้องพักของโซมันจะอยู่ตรงแถวตรงล่างนะเพราะว่ามองลงมาเนะี่ยจะเห็นชายหาดเลยเก็จะเดินบันไดลงไปค่ะนี่ลงมาก็จะเห็นรสระน้ำ เดี๋ยวต๊นั่งได้เลยนะคะเขาก็จะมารับเราเนาะเดี๋ยวส้มจะพาลงไปดูสระชั้นกลางและก็สระชั้นล่างกันค่ะว่ามันเป็นยังไงอันนี้นะคะก็จะเป็นสระชั้นบนค่ะสายมือจะเป็นห้องอาหารเนาะแล้ก็จะเดินลงไปอีกค่ะตรงจุดนี้นะคะก็จะเป็นสระชั้นกลางของโรงแรมค่ะ โรงแรมนี้นะคะเขามีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะแล้วจะมีที่นั่งอาบแดดเนาะแล้วทุกจุดนะคะก็จะมองไปหน้าหาดค่ะสวยมากและมาที่นี่ไม่ต้องกลัวนะคะถ้าจะเล่นอะไรที่ทะเลนะคะทาอะไรเขาก็จะมีไล์กสกัดให้และนี่ก็จะเป็นสระชั้นล่างค่ะ ของโรงแรมคะ่ะจะเห็นเลยนะว่าเขา่าจะเอาหินออกให้เป็นช่องตรงกลางนะคะเพื่อให้เรือเข้าออกได้สบายโดยที่เรือหรืออุกปรกรณ์ต่างๆที่เราจะไปใช้ล่องทะเลนะคะไม่ติดหินค่ะ ตรงนี้มากเลยแล้วส่วนตองลางคืนเขาก็จะเปิดหฟนะ่สวยจริงๆค่ะโรงแรมนี้ ตอนนี้นะคะเราก็จะไปทานอาหารเย็นกันที่ร้านโคโค่แคมเพปปิน่าค่ะเป็นร้านอาหารหน้าหาดทรายขาวๆข,ข,ของเกาะสมุยนะคะจะมีต้นมะาพร้าวล้อมรอบเลยทางร้านอาหารนะคะก็จะเสิร์ฟอาหารเป็นแนวอิตาเลียนยุโรปค่ะและยังมีเครื่องดื่มอีกมากมายนะคะตัวร้านนะคะเขาก็จะเป็น2ชั้นค่ะค่อนข้าง,ปงโปรง่งโล่งรับลมทะเลได้ดีมากเลยค่ะ ก็จะมีทั้งที่นั่งเอาจอและอินดอร์ค่ะร้านอาหารร้านนี้ค่ะตกแต่งสวยงามมากค่ะมีมุมสวยสวยให้เราถ่ายรูปได้มากมายเลยคะ่ะและอีกหนึ่งจุดเด็ดที่ห้ามพลาดเลยนะคะเพราะตอนค่ำาๆค่ะทางร้านจะมีโชกกระบองไฟค่ะสวยงามมากเลยค่ะถ้าใครชอบโช์กระบองไฟนะคะ่ะต้องห้ามพลาดเลยค่ะ หนึ่งร้านอาหารที่ห้ามพลาดนะคะก็คือร้าน The Nature สมุย ร้านจะอยู่ห่างจากที่ส้มพักนะคะประมาณ18นาทีตอนไปถึงนะคะทางร้านให้การต้อนรับดีมากจนน่าประทับใจเลยค่ะและอีกอย่างนะคะอาหารทุกเมนูอร่อยมากๆเลยค่ะแต่ละจานนะคะทางร้านตกแต่งมาได้อย่างสวยงามแล้วก็สีสันสวยงามน่าทานมากๆเลยค่ะและใครที่มานะคะอีกหนึ่งเมนูที่ห้ามพลาดนะคะก็คือเมี่ยงบัวค่ะเสิร์ฟมาแบบอลังการมากตรงกลางนะคะจะมีดอกบั บัวใหญ่ๆวางอยู่ซึ่งทางร้านนะคะปลูกเองค่ะอยู่ข้างหลังร้านนี่เองซึ่งเรานะคะสามารถดึงกลีบดอกบัวนะคะออกมาทานกับเมี่ยงได้เลยค่ะหลอดเขาเป็นน้ำนะอันนี้ใส่ราดน้ำไปแล้ว มันเนื้อมะพร้าวอยู่ข้างในขนมโตะ ที่ส้มชอกมากๆของร้านนี้ก็คือบ่อบัวด้านหลังร้านค่ะบ่อบัวสวยมากค่ะจนอดใจไม่ได้ต้องเดินไปถ่ายรูปหลายรูปเลยค่ะเราจะเดินไปบ่อบัวกันแบบนี้ต้องเดินระวังระวังหน่อยจะเห็นปลาด้วยนะ เดอะเนเจอสมุยนะคะก็เป็นอีกร้านอาหารร้านหนึ่งที่เกาะสมุยที่ส้มแนะนำค่ะแล้ววันนี้นะคะส้มจะพาทุกคนไปอีกหนึ่งสถานที่ค่ะที่มีวิวสวยๆเพื่อไปชมพาทิตตกดินกันค่ะนั่นก็คือแอร์บาร์ของทางโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลกันค่ะเราจะไปจิบค็อกเทลอร่อยอร่อมชิลกับบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินสวยๆลมทะเลเย็นๆและเสียงดนตรีเพาะๆของทาง โรงแรมค่ะแอร์บาของทางโรงแรมนะคะจะเป็นจุดชมวิวทะเลที่สูงที่สุดของอ่าวไทยสมรับรองกับทุกคนได้เลยค่ะถ้าคุณมาที่นี่นะคะคุณจะไม่ผิดหวังกับบรรยากาศแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะเดินทางไปรับประทานอาหารกลางวานันกินอาหารทะเลสดๆกันที่เกาะแตนค่ะจะใช้เวลาเดินทางจากที่พักนะคะไปที่ท่าเรือเพื่อไปที่เกาะแตนประมาณ40นาทีค่ะเรามาลงเรือไปเกาะแตนกันดีกว่าค่ะคลื่นจะค่อนข้างแรงนะคะเรือจะกระโดดตลอดเวลาถ้าใครเมาเรือแบบส้มนะคะก็ควรกินยาแก้เมาเรือก่อนเดินทางนะคะ ร้านอาหารที่ส้มจะไปวันนี้นะคะชื่อร้านว่าเกาะแตนคอร b e บีชค่ะอาหารทะเลที่นี่สดและอร่อยมากพลาดไม่ได้นะคะก็จะเป็นต้นมะพร้าวเอ็นที่หน้าหาดค่ะทางไกด์บอกว่าจะเป็นจุดไฮไลท์ของเกาะที่ใครมาก็ต้องถ่ายรูปด้วยรับประทานอาหารกลางวันที่เกาะแตนเสร็จแล้วนะคะส้มก็จะไปที่เกาะราบต่อค่ะเกาะราบนะคะจะเป็นเกาะส่วนตัวค่ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะที่อยู่ระว่าง สุราธานีกับเกาะแปนค่ะถ้าเราขึ้นมาบนเกาะนะคะ เราจะได้พบกับน้องหมูป่าน้องแมวน้องไก่และน้องกวางด้วยนะคะแถมยังมีหาดทรายขาวๆละเอียดละเอียดน้ำใสๆปกากรางน้องปลาตัวเล็กๆนะคะบอกได้เลยว่าบรรยากาศสวยมากๆเลยค่ะส้มอยู่ที่เกาะราบค่อนข้าง,าง,างนานนะคะเพราะว่ามีกิจกรรมให้ทำเต็มไปหมดเลยค่ะตั้งแต่บาร์บีคิวดื่มค็อกเทลมีน้ำมะพร้าวอร่อย,อร,อ,ยอร่อยให้รับประทานนะคะเดี๋ยวก็ยังมีกิจกรรมพายเรือคายักดำน้ำและอีกหนึ่งกิ จก,กรรมที่พลาดไม่ได้เลยค่ะก็คือเราจะมาหามุมสวยๆเพื่อถ่ายรูปกันค่ะเดินถ่ายรูปไปเรื่อยก็เห็นน้องหมูค่ะน้องหมูน่ารักมากเลยที่ส้มเห็นนะคะจะมีน้องหมู2ตัวก็เลยต้องถ่ายรูปกับน้องหมูเยอะแยะเลยถ้าใครได้มาเที่ยวเกาะสมุยนะคะเกาะราบก็เป็นอีกหนึ่งเกาะที่ทุกคนห้ามพลาดเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับทริปสมุอนสไตล์ส้มหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะแล้วมาพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่องไทยสไตล์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ